เตะออก เออ
หนึ่งสองสามอีกนิดนึงก่อน เดี๋ยว test one test หนึ่งสองสามเออประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้
สมาธิหน่อย
แต่ถ้าดังกว่านี้ได้ก็ดีนะ เดี๋ยว test หนึ่งสองสามเดี๋ยว test หนึ่งสองสามเออแค่นี้แหละประมาณนี้เลยประมาณนี้แหละ
วิ่งเข้า
ข้างล่างเสียงดังไป
เอาบอลดิเอาบอล เออ
เออเอามานี้แหละเอามานี้ เอาเบาเสียงหน่อยขอโทษครับผม อ่าโดนแซวด้วยนะ เอาดังไปขอโทษครับผม
ของหลังก็เอาบอลให้ได้
นี่คือ นี่คือทีมเดียวกันหรือว่าอะไรเหรอ
ไอ้นี่เขาซ้อม
เนี่ย
การบอลกัน
เออ เอาค่ะ
วิขยับวิขยับ
ขยับสกัด
เอาบอลลูก ปีกเร็วๆลูก
นี่คืออยู่ทีมเดียวกันเหรอ หรืออะไรนะพ่อเนี่ย
ไอ้ตัว ไอ้ตัวไอ้ มีเป้าสองคนไง
เป็นตัวทีมอื่นเหรอ
ไหน เนี่ยไหนเนี่ย
โอวี่อ่ะ กับคนเสื้อเขียวนั่นน่ะ
สองคนเนี่ย
เออ คืออะไร
ต้องไปอยู่
คืออีกทีมหนึ่งใช่ปะ
ทีมเดียวกัน เออ
คืออีกทีมหนึ่งหรือทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันเหรอ
ทีมเดียวกันเป็นตัวกันยังไง กองหลังสองคนเนี่ยเป็นตัวกันอย่าให้มันเลี้ยงผ่าน